สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน
โอ้โห วันนี้เสียดายนะครับ ไม่ได้นั่งไลฟ์กันแบบเห็นหน้ากันนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับผม
การพูดคุยมันอาจจะไม่ออกรสนะ เหมือนกับอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับพี่บอลครับ
ครับ
วีจีไอ
ครับผม
บี ที เอส มีแรงเก็งกำไรกันเข้ามาเมื่อวานนี้ แต่ VGI เนี่ยยืนบวกได้ไม่สุดนะพี่บอลนะนะครับ
ครับครับ
ผมเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่พี่บอลเนี่ยไกด์เอาไว้แล้วแหละตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วในเรื่องของการขายสัดส่วนเงินลงทุนในเคอรี่อ่ะผลสรุปสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่บอลวิเคราะห์ให้ฟังดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวในสไลด์นะครับเราเป็นซื้อนะครับเอ่อเดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับเอาเรื่องของเอ่อ recommendation ของเราก่อนว่าเรายัง recommend ซื้อ VGI นะครับที่ราคา target บาทเก้าสิบเก้านะครับแล้ว call VGI ว่าอะไรนะครับก่อนหน้านี้เราออกมา call VGI นะครับก่อนที่จะมีการประกาศขายไอ้ตัว Kerry นะครับว่าเรามั่นใจว่า VGI เนี่ย bottom out นะครับด้วยเหตุผลที่เรามั่นใจว่าผู้บริหารเนี่ยน่าจะมีการขายไอ้ตัว สัดส่วนนะครับในการถือหุ้น Kerry นะครับใน tender offer รอบนี้ให้กับผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Kerry เองคือ เอส เอฟ ที่เขาทำไอ้ตัว โลจิสติกอยู่ที่เมืองจีน นะครับ รอบนี้ก็คือว่าเมื่อวานนะครับตัว VGI มีการประกาศออกมานะครับว่ามีการขายสัดส่วนเรื่องของเงินลงทุนนะครับในตัว Kerry ทั้งหมดที่เขาถือหุ้นอยู่นะครับเขาถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ตัวแชร์เนี่ยอยู่ประมาณสักสองร้อยเกือบเกือบสามร้อยล้านหุ้นนะครับขายไปที่ราคา tender ห้าจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้เงินสดจากการขายมาครั้งเนี้ย เกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน นะครับเดี๋ยวเราเล่าเรื่องของไอ้เงินที่ได้มานะครับแล้ว point ที่เราจะเล่าเนี่ยเราคิดว่าตลาดไม่ได้ไฮไลท์แล้วมันคือ value จริงๆของ VGI นะครับเราเลแบบนี้ก่อนว่าการไม่มี Kerry เกิดอะไรขึ้นกับ VGI บ้างข้อดีข้อแรกนะครับเหมือนในสไลด์หน้านี้นะครับก็คือว่า loss นะครับที่ VGI เคยเอ่อ mark มากๆในปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ที่เราเห็นว่า ยี่สิบสี่ forecast เขาจะจบปีเนี่ยคือเอ่อเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไตรมาสหนึ่งของคนปกติแต่เป็นไตรมาสสี่ของ VGI นะครับมันจะเป็นไตรมาสสุดท้ายที่ VGI เนี่ยจะมีการ report loss ที่เกิดขึ้นจาก Kerry นะครับ Kerry เนี่ยเวลา contribute loss คิดง่ายๆเลยนะครับหนึ่งไตรมาสเนี่ย contribute loss มาที่ VGI เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ทั้งปีคือหกร้อยสี่สิบล้าน นะครับ แปลว่าปีหน้านะครับเราจะไม่มีเรื่องของ loss ที่เกิดขึ้นจาก Kerry เข้ามากวน VGI อีกแล้ว นะครับหกร้อยสี่สิบล้านที่เราเห็นทุกๆปีจะหายไปนะครับนั่นเป็นที่มาว่าทำไมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเรา forecast ว่าขาดทุนของ VGI นะครับยังขาดทุนอยู่เดี๋ยวเราไฮไลท์กันนะครับแต่ขาดทุนจะลดลงแบบมหาศาลนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยขาดทุนเกือบๆ สามพัน คอเนี่ยประมาณพันล้านนะครับปี สองพันยี่สิบห้า เรา forecast ว่าเขาจะขาดทุนแค่หนึ่งร้อยสิบล้านนะครับแล้วกลับไป turnaround ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อ่านั่นคือภาพของ VGI ที่ไม่มี Kerry นะครับอันนั้นคือข้อแรกตลาดพูดกันบ่อยแล้วว่าไม่มี Kerry loss จะลดลงนะครับแต่สิ่งที่เราจะไฮไลท์ต่อคือสิ่งที่เราคิดว่าตลาดไม่ได้ไฮไลท์นะครับแล้วเราอยากให้นักลงทุนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักจริงๆนะครับเดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของไอ้ตัว cash flow นะครับด้านซ้ายมือนะครับเราพยายาม dig ใน balance sheet ของไอ้ตัว VGI มานะครับว่าปัจจุบันนะครับ cash on hand นะครับและเงินที่เขาเอ่อลงในพวกแบบเอ่อไอ้พวกเงินฝากนะครับจริงๆเนี่ยเงินที่เขาไปลงในเงินฝากเนี่ยคือกระแสเงินสดที่เขามีอยู่แต่ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยไปลงเงินฝากซึ่งดอกเบี้ยที่ได้จากเงินฝากเนี่ยมันหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยมากๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ VGI มีเงินในมือเลยนะครับประมาณ ห้าพันหนึ่ง นะครับขายตัว Kerry นะครับเขาจะได้เงินสดเข้ามา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
ครับ
นะครับเบ็ดเสร็จนะครับหลังจากที่ขาย Kerry VGI จะมีเงินสดในมือ หกพันห้าร้อย ล้านกลมๆนะครับอาทิตย์กับนักลงทุนถามว่าไอ้
อืม
หกพันห้าร้อย ล้านเนี่ยมันบอกอะไรเรา มันดูตื่นเต้นหรือเปล่านะครับเราเลยไปเทียบกับ Market Cap ของ VGI ในสไลด์หน้าขวามือ นะครับ VGI เนี่ยปัจจุบัน Market Cap ราคาลงมานะครับ Market Cap อยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นแปลว่า
ครับ
หกพันห้าร้อย เมื่อเทียบกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน VGI มี value ของเงินสดเนี่ยสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Market Cap มีไม่เยอะนะครับบริษัทจดทะเบียนนะครับที่มี cash flow สูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap เต็มที่จริงๆเนี่ยเราเคยเห็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยพอตลาดรู้ปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นขึ้นเรายกตัวอย่าง Max นะครับตอนนั้นเนี่ยพอตลาดรู้ว่า
อืม
Max เนี่ยมีกระแสเงินสดอยู่ในมือนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap มูลค่า Max ขึ้นเลย
อื
นะครับเราไฮไลท์
ม
VGI เหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนักนักลงทุนคงถามว่าเฮ้ยไอ้เงินแบบนี้จะไปทำอะไรมีโอกาสเอาไปลงทุนต่อหรือเปล่าเพราะว่า VGI ชอบลงทุน นะครับ เราฟันแรกเลยว่าเราคุยกับทั้งผู้บริหารของ บี ที เอส แล้วก็ผู้บริหารของ VGI นะครับเรามั่นใจว่ารอบนี้เขาจะ learn the lesson นะครับในการลงทุนละ นะครับนั่นแปลว่าขายเคอรี่รอบนี้เราไม่คิดว่าเขาจะลงทุนในธุรกิจใหม่เร็วๆนี้นะครับ ต่อจิ๊กซอว์ไปไปอีกนิดนึงนะครับว่าทำไมจะไม่ลงทุนในธุรกิจใหม่นะครับธุรกิจเดิมนะครับธุรกิจ media ที่เขาทำโฆษณาบน บี ที เอส เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี room ให้ improve ได้ต่อนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย U rate นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย average อยู่แค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าที่กับนักลงทุนจำได้แพน
อืม
B ไป แปดสิบ แล้วนะ
ครับ
นะครับเรากำลังบอกว่าการขายเคอรี่จะทำให้ VGI เนี่ย more focus ที่ธุรกิจหลักของเขา นะครับมี room ให้ improve ไม่จำเป็นต้องไปซื้อธุรกิจใหม่เพื่อจะมา boost เรื่องของ performance แค่ธุรกิจเดิม boost ตัว U rate จาก สี่สิบเจ็ด ไป หกสิบ value VGI ก็กลับไปเยอะมากแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราฟังว่าเงินที่เขาได้จากเคอรี่นะครับและที่มีอยู่ในมือไม่น่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่
อืมอืม
นะครับและจะไปทำอะไรต่อนะครับนักลงทุนถามว่าเฮ้ยมันก็มีการขยายไอ้พวกช็อปใน Turtle นะครับบนสถานีนี่อันนั้นก็ใช้เงินนะครับแต่เราบอกว่ากระแสเงินสดที่เขาสร้างนะครับเป็น internal cash นะครับจากการ operate ของเขาเนี่ย น่าจะเพียงพอในการ finance ไอ้ตัว การสร้างตัวช็อป Turtle นะครับบนตัวสถานีรถไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์ให้นักลงทุนฟังอีกนิดนึงว่าไอ้ช็อปตรงนั้นเนี่ย VGI ถือหุ้นแค่หกสิบ นะครับนั่นแปลว่า investment ร้อยเขาใส่เงินแค่หกสิบบาทไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเงินที่เป็น internal cash flow ของเขาเนี่ยเพียงพอที่จะไปลงทุนในพวกแบบเฮ้ยการ expand แบบธรรมดาธรรมดานะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่า หกพันห้าร้อย ล้านที่เป็น cash อยู่ในมือเนี่ย มันมันมีโอกาสที่จะออกมาในรูปของเงินปันผลซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย VGI ขาดทุนเลยไม่ได้จ่ายเงินปันผล นะครับมีโอกาสเลยนะครับรอบนี้แล้วเราคิดว่าน่าจะออกมาในไตรมาสสี่ที่จะประกาศในเดือนมีนานี้ด้วยว่า VGI น่าจะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า cash แบบนี้ถ้าเกิดว่าตามหลักของการบริหารงานที่ดีเนี่ยเราจะไม่เอาเงินสดนะครับอยู่ในบริษัทนะครับมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ generate อะไรเลยนะครับเงินสดที่อยู่ในมือไปลงตัวตัวเอ่อเรื่องของการลงทุนนะครับไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับการที่มาคืนให้ผู้ถือหุ้นนะครับ cost ของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงกว่า นะครับเพราะงั้นหลักการก็คือว่าจำเป็นนะครับที่ VGI เนี่ยจะต้องมี return มาให้ผู้ถือหุ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ make loss ไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามีปิดปลายมีติดปลายนวมแน่ๆนะครับในการที่จะมีการ return ตัว cash กลับมาให้ผู้ถือหุ้นนะครับและเรากล้า call เลยว่า VGI นะราคาเนี้ยมันคือ bottom จริงๆ based on cash flow ที่เขามีอยู่ในมือ
ครับผม
ครับก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมพี่ call VGI เป็นซื้อนะครับแล้วก็ target บาทเก้าสิบเก้านะครับให้ไฮไลท์ให้ให้อาทิตย์กับนักลงทุนเพิ่มเติมต่อเนื่องนะครับว่า นักลงทุนถามว่าไอ้บาทเก้าสิบเก้าเนี่ยมีโอกาสปรับหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามีเพราะว่าเราค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนะครับในการ
อืม
forecast อย่างปี สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ของ VGI เนี่ยเรา forecast ว่าธุรกิจ media นะครับที่ทำโฆษณา บี ที เอส เนี่ยเขาจะมี U rate ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่
ครับ
เนี่ยเขามี U rate สี่สิบเจ็ด นะครับค่อนข้างต่ำเลยนะครับถ้าเกิดว่า VGI โฟกัสจริงๆนะครับและพยายามจะ boost ไอ้ตัว U rate ขึ้นไปเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่า หนึ่งจุดเก้าเก้า ของเราที่ target เนี่ยมี upside นะครับเราดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้บริหารเนี่ยสามารถจะ
อืม
boost ตัว U rate ได้เหมือนแผน B นะครับอันนั้นคือ upside ที่จะเกิดขึ้นจาก VGI ครับ
ขอบคุณครับพี่บอลครับ เอ๊ะเมื่อกี้นี่เห็นตัวพี่บอลทำ
ครับ
projection ปี สองห้า ยังขาดทุน หนึ่งร้อยสิบ
ครับ
ล้านบาท นี่แถมถามแทนนักลงทุนแล้วกัน เอ๊ะ มันยังขาดทุนแบบนี้เนี่ยเราจะยังจ่ายปันผลได้ไหมครับพี่บอล
ครับ โอ้สบายครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าหลักการจ่ายเงินปันผลเนี่ยเขาดูเรื่องของเอ่องบเดี่ยวเนาะงบเดี่ยว
อืม
VGI กำไรื
อ ม
นะครับนั่นข้อหนึ่งแล้วนะ ไอ้ตัวกำไรสะสมของ VGI ก็ยังเป็นบวกอยู่นะอาทิตย์รู้อยู่แล้วว่าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากกำไรที่เขาเอ่อ
อืม
generate แต่ละปีเนี่ยเขามีการจ่ายเงินเงินปันผลเนี่ยผ่านไอ้ตัวเอ่อเงินไอ้ตัว
Return earning
อ่าใช่ครับไอ้ตัวตัวเงินสะสมส่วนผู้ถือหุ้นแหละที่มันเป็นไอ้เงินสะสมอยู่นะครับตรงนั้นก็เอามาจ่ายได้เพราะฉะนั้นด้วย
ครับ อืม
cash flow ที่เราบอกว่ามันคิดเป็นประมาณนัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ market cap เนี่ยเราคิดว่ายังไงใน VGI จ่ายปันผลได้แน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นงบที่เรา forecast ว่าขาดทุนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเขาจ่ายจากงบเดี่ยวเนาะ งบเดี่ยวมีกำไร
ถูกครับถูกครับถูกครับและ
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนสบายใจได้
กระแสเงินสดที่อยู่ในมือเราคิดว่าสำคัญมากกว่าการที่บอกว่างบเนี่ยขาดทุน
นี่นะครับ สบายใจได้นะครับพี่บอล อ่ะ อีกเรื่องนึง เอ๊ะ ถ้าเขาไม่จ่ายปันผลเป็นเงินสดออกมานี่จะซื้อหุ้นคืนได้ไหมครับพี่บอล
โอ้โหได้ครับอาทิตย์ก็คืออย่างที่ที่ตามทฤษฎีเลยนะครับหลักการก็คือว่าถ้ามี
อืม
cash on hand เยอะๆเนี่ยมันมีได้ทำได้สองเรื่องนะครับในการที่จะสร้าง value ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับหนึ่งจ่ายเงินปันผลออกมาเป็น extra dividend นะครับสอง
ครับ
นะครับซื้อคืนหุ้น นะครับก็คือ share buyback นะครับทำได้ทั้งสองแบบเลย นะครับก็เราคิดว่า
อืม
VGI น่าจะจ่ายเงินออกมาเป็นรูปของเงินปันผลก่อนนะครับและ proof เรื่องของการ turn around performance นะครับถ้าเกิด turn around แล้วราคาหุ้นไม่ไม่ขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันจะกลับมาที่ share buyback เพราะมีเงินอยู่ในมือละ สามารถจะหินให้ตลาดดูว่า
อืม
ด้วย performance ของเราแบบนี้ fundamental ของเราแบบนี้เนี่ย value VGI ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ share buyback จะเป็น step ต่อไป ครับ
อืมอืมอ่ะนี่ก็เคลียร์อีกเหมือนกันก็คือทำได้ทั้งสองวิธีแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกทำจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสดก่อน ถ้าหุ้นยังไม่ขึ้นอีก
ครับ
อ่าอย่างนั้นเนี่ยค่อยมาในเรื่องของซื้อหุ้นคืนนะครับทีนี้พี่บอลบอกว่าตัว
ครับผม
VGI เนี่ยมันจะสามารถเบ่ง utilization rate ของการโฆษณาเนี่ยปัจจุบันมัน สี่สิบ ห้าสิบ แต่แผน B มันขึ้นไป เจ็ดสิบ มันจะเบ่งขึ้นไปอย่างนั้นได้จริงไหมครับพี่บอลเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว VGI เขามีแค่ในสถานีรถไฟฟ้า มันไม่ได้หลากหลายเหมือนกับแผน B แล้วคนที่จะมาซื้อโฆษณาเนี่ยเขาเขายินดีที่จะจ่ายหรือว่า
ครับ
feeling ที่จะจ่ายตรงนี้ไหมครับ
โอเค ถูกต้องตามที่ทิศบอกเลยครับ แต่เราให้มองมิติของ VGI ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมองมิติของไอ้ตัวการ compare กับแผน B นะครับ มิติแรกคือ U rate ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าต่ำนะครับ แต่มันก็มีเหตุผล behind ของการที่ต่ำระดับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปัจจุบันนะครับ ผู้โดยสารของ บี ที เอส เนี่ยยังไม่กลับสู่ช่วงของ pre-covid นะครับ ยังคิดเป็นประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ pre-covid อยู่ เพราะงั้นผู้โดยสารถ้าเกิดเพิ่มขึ้นนะครับ จากการที่คนกลับมาทำงานเพิ่มขึ้น หรือนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าผู้โดยสารของ บี ที เอส มีรูมให้กลับไปที่ช่วงของ pre-covid นะครับ พอผู้โดยสารเยอะขึ้นนะครับ
อืม
การซื้อโฆษณา ก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น U rate เราคิดว่ามันไปท่าธรรมชาติจากการที่ผู้โดยสารของ บี ที เอส เพิ่มขึ้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนทำงานนะครับ นั่นคือข้อหนึ่ง นะครับ ข้อสองนะครับ ถ้าเกิดว่า U rate จะขึ้นไปเยอะๆจริงๆเนี่ย VGI อาจจะต้องมีโฟกัสของตัวเองว่าผิดพลาดอะไรนะครับ ที่ทำให้ U rate เนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับ
อืม
การที่เราเอ่อเคยไฮไลท์ไปก่อนหน้านี้ว่าการที่จะทำ เจ วี กับ Plan B นะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในมุมของเรานะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Plan B กับ VGI เนี่ย เอ่อมีเรื่องของการถือหุ้น นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ในสไลด์นี้จะเห็นว่า VGI เนี่ยมีถือหุ้น Plan B อยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Business Partner ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะช่วยกันไม่เกี่ยวเรื่องของการที่มามาตั้งราคาแบบบิดเบือนด้วยนะฮะ เป็นการช่วยกันในการที่จะขายของนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะเอาสื่อของ VGI นะครับ ไป bundle กับสื่อของตัว Plan B นะครับ แล้วขายไปเป็นแพ็กเกจเดียวกันนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม U rate ให้กับ VGI แบบท่าธรรมชาติ โดยไม่เสีย cost อะไรเลย
อืม
อาจจะมีการแบ่ง revenue ให้กับ Plan B บ้าง แต่นั่นคือ Business Partner นะครับ และเป็นการสร้าง U rate ให้เพิ่มขึ้นแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ อย่างที่เราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการซื้อสื่อของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
การที่มีแค่สื่อเดียวอย่าง บี ที เอส เนี่ย อาจจะขายยากหน่อยนะครับ แต่เมื่อไหร่หลากหลายเหมือน Plan B โอกาสขายก็จะเยอะขึ้น แปลว่าถ้าเกิดว่า VGI เอาไอ้ตัวสื่อบน บี ที เอส ไป bundle กับสื่อที่ Plan B มี ขายได้แน่ U rate เพิ่มขึ้นแน่นะครับ profitability อาจจะไม่เท่าเดิม ต้องแบ่งอาจจะแบ่ง revenue ให้กับแผน B บ้าง แต่ overall เราคิดว่าเป็นบวกแน่ๆกับ VGI นะครับนั่นคือการสร้าง value ที่เรามองในมิติของเราอะนะครับว่า VGI จะเพิ่มตัว value ให้กับไอ้ตัว media ธุรกิจได้ยังไงนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องติดตามดูว่าผู้บริหารจะทำยังไงกับธุรกิจสื่อครับ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่บอลครับ เคลียร์ครับตัวนี้แนะนำซื้อนะครับ
ครับ
บาทเก้าสิบเก้าเมื่อกี้นี่ที่ขึ้นนี่คือถือนะ <laughs> อันนั้นคือผิดใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นซื้อครับโทษทีใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับพี่บอลอ่าแล้วแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ บี ที เอส ครับพี่บอลทำไมเมื่อวานนี้
ครับ
บี ที เอส มันขึ้นแรงกว่าเมื่อเทียบกับ VGI ครับพี่บอลครับ
น่ารักมากนี่คือจั่วไปให้ บี ที เอส โอเค บี ที เอส นะครับเราคิดว่ามีสองมิตินะครับในการที่ราคาหุ้นขึ้นเมื่อวานนะครับมิติแรกคือ บี ที เอส เนี่ยถือหุ้น VGI อยู่นะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ VGI ขาดทุนน้อยลงแปลว่า contribute ไปที่ บี ที เอส นะครับก็จะขาดทุนน้อยลงไปตามนะครับนั่นคือข้อหนึ่งข้อสองคือเมื่อ VGI มี cash เยอะแบบนี้แปลว่ามีอาจจะมีการจ่ายเงินปันผลที่มากกว่าปกตินะครับจ่ายเงินปันผลมากกว่าปกติก็ต้องกลับไปที่แม่ด้วยคือ บี ที เอส
อืม
นะครับอันนั้นก็สองเรื่องละเรื่องที่สามนะครับตามที่เราตามข่าวดูเลยว่า บี ที เอส เนี่ยเขาตกลงกับตัวกทมนะครับลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วว่ากทมเนี่ยจะต้องจ่ายเงินหนี้ที่ติดกับ บี ที เอส ในเรื่องของ อี เอ็น เอ็ม หรือว่าการก่อสร้างงานระบบในส่วนต่อขยายนะครับให้กับ บี ที เอส สองหมื่นสามพัน ล้านนะครับซึ่ง time frame จริงๆในการที่จะต้องจ่ายเนี่ยคือสัปดาห์นี้
อืม
นะครับ สองหมื่นสามพัน ล้านเอาไปลดหนี้นะครับดอกเบี้ยก็จะหายไปนะครับถามว่าไอ้ไอ้ตัว สองหมื่นสามพัน ล้านอาทิตย์เคยถามพี่ว่าถ้าเกิดคิดเป็นต่อหุ้นเท่าไหร่ก็บาทเจ็ดสิบ
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้น บี ที เอส เลยมีเรื่องของโมเมนตัมสองเรื่องสามเรื่องนะครับที่เข้ามาเป็น positive catalyst ของราคาหุ้นราคาลงมาแบบเต็มที่แล้วอย่างที่เราบอกไปว่าข่าวร้ายรับรู้หมดแล้วนะครับตอนนี้เป็น part ของข่าวดีที่ค่อยๆ feed in ไปที่ราคาหุ้นนะครับเหมือนที่เราโดนกดลงมาพอน้ำหนักในการกดมันเริ่มเบาเนี่ยแปลว่ามันจะค่อยๆลอยขึ้นนะครับก็เห็นภาพของราคาหุ้น
อืม
บี ที เอส กับ VGI ภาพจะคล้ายๆกันครับ
อ่ะตัว บี ที เอส ก็แนะนำซื้อใช่ไหมครับพี่บอลเป้าเป้าเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับแปดบาทครับ
แปดบาทนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆครับชัดเจน clear cut ชัดเจนทุกเรื่องนะครับทั้ง VGI แล้วก็ บี ที เอส นะครับเดี๋ยว
ครับ
อาทิตย์หน้าคงได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันแบบโอ้โหออกรถออกชาติกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่บอลนะครับอ่าวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ได้ครับอาทิตย์ครับ ครับขอบคุณครับอาทิตย์ผมครับนักลงทุน